นี้เราจะมาพยากรณ์ดวงประจำวันพุธที่หนึ่งมิถุนายนกันนะครับให้กับท่านที่เกิดในแต่ละวันนะฮะมาเริ่มต้นกันสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์กันก่อนนะครับ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับงานก็จะยุ่งนิดนึงนะครับมีเรื่องเข้ามาเรื่องเล็กน้อยจุกจิกปลีกย่อยนะครับหรือว่างานเชิงเอกสารงานที่เราต้องใช้ความสุขุมความละเอียดรอบคอบก็จะเหนื่อยจะวุ่นวายนิดนึงครับแต่ว่า ความรอบคอบเนี่ยจะเป็น keyword สำคัญสำหรับการประสบความสำเร็จใน วันพุธนี้เลยนะครับด้านการค้าธุรกิจนะครับก็ถือว่ายังไปได้อยู่ในระดับที่ใช้ได้อยู่นะครับในเชิงการค้าการขายหรือว่าคนที่ค้าขายเกี่ยวกับด้านอาหารพวกนี้นะครับก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับถือว่าจะเป็น จุดเด่นพอสมควร เรื่องของการเงินนะครับมีการคิดกระบวนการคิดไอเดียต่างๆในเรื่องของการค้าธุรกิจค่อนข้างดีนะครับใครที่คิดเรื่องของการหาเงินการค้าธุรกิจเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จครับ ในด้านของคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจทำงานในองค์กรนะครับสิ่งที่จะช่วยเหลือเราก็คือคำพูดนะครับการพูดการจาจะนำมาซึ่งโชคลาภการเงินที่ดีครับ เรื่องของความรักนะครับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ดวงความรักอาจจะยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควรนะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราให้มีเราให้สมาธิกับด้านการงานแล้วก็การเงินซะเยอะนะครับจนลืมสนใจเรื่องของความรักคนรักคนใกล้ตัวนะครับ คนที่ยังโสดอยู่เนี่ยดวงมีเสน่ห์ก็จริงแต่ว่า ในวันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่เราไปเจออะไรกับคนที่ถูกอกถูกใจหรือว่าเจอกับสิ่งที่เราชอบใจนะครับอาจต้องพักไว้สักวันหนึ่งนะครับส่วนคนที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเวลาดูแลกันน้อยนิดนึงนะครับแต่ยังสามารถพูดคุยติดต่อสื่อสารกันได้อยู่นะครับก็จะมีการ ถ้าเกิดโทรคุยกันนะครับหรือว่าอยู่ห่างไกลกันเนี่ยติดต่อกันก็จะสามารถกระชับความสัมพันธ์ที่ดีได้นะครับ มากันที่วันถัดมาครับคือวันอังคาร ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับต้องบอกว่างานจะต้องลุยนิดนึงนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะมีงานแบบออกไปทำข้างนอกสถานที่งานแบบชีพจรลงเท้าติดต่อตรงนั้นตรงนี้เดินทางบ่อยเป็นต้นนะครับหรือว่าอาจจะวุ่นทั้งวันเลยเกี่ยวกับการรับสายโทรศัพท์การติดต่องานนะครับ ตรงนี้จะเน้นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าซะเยอะนะครับหรือว่ามีงานเข้ามาแบบเร่งๆนิดนึงนะครับคุณก็สามารถทำมันได้ดีนะครับคนที่ทำธุรกิจการค้าก็เช่นกันนะครับก็จะมีลูกค้าเข้ามานะครับมันอาจจะไม่ได้แบบต่อเนื่องทั้งวันนะครับแต่ก็มาเป็นช่วงๆนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อีกอาชีพหนึ่งที่โดดเด่นก็คืออาชีพในเชิงพวกรับจ้างพวกฟรีแลนซ์พวกนี้ก็จะมีงานเข้ามาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เรื่องของการเงินนะครับต้อง เหนื่อยนิดนึงหรือวุ่นวายนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับว่าวุ่นวายคือคิดหาเงินน่ะนะฮะมันก็ต้องลงทุนลงแรงก็ต้องเหน็ดเหนื่อยต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายครับพวกนี้ก็จะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าพอเหนื่อยแล้วเนี่ยได้เงินคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอนนะครับสำหรับคนวันอังคาร สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเอ่อเรื่องของการใช้จ่ายบางทีเรา ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยทั้งวันเนี่ยนะฮะอยากจะหารางวัลให้กับตัวเองอยากจะ ซื้อนู่นซื้อนี่อยากจะใช้อะไรอยากจะกินอะไรพักผ่อนเนี่ยครับบางทีมันอาจจะเกินตัวไปนิดนึงก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับในเรื่องของความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นนะครับแต่ อีกเรื่องหนึ่งนะครับคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะครับหรือเขาบอกว่าปัญหาที่เกิดในอดีตอาจจะมาส่งผลในวันพุธนี้ก็ได้นะครับ มาที่วันถัดมาครับคือวันพุธ ผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับงานหนักเลยทีเดียวนะครับงานหนักยุ่งวุ่นวายนะครับจะมีงานเข้ามาพร้อมๆกันหลายๆอย่างนะครับต้องทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือเวลาเหนื่อยเวลาเครียดเนี่ยมันมักจะมีเรื่องของความหงุดหงิดหรือว่ามีอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีนักนะครับต้องระวังระวังไปทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานด้วยหรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เป็นต้นเรื่องในเชิงธุรกิจนะครับยังต้องมีความรอบคอบไปเยอะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องผิดพลาดได้โดยเฉพาะเกี่ยวกับการเงินในเชิงธุรกิจครับ หรือว่าเรื่องเอกสารก็ได้เหมือนกันนะฮะเรื่องของการเงินการใช้จ่ายส่วนตัวการเงินส่วนตัวอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับมีความมั่นคงอยู่ในระดับที่สูงทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีเงินนะครับในวันพุธนี้ เรื่องของความรักนะครับ คนที่ยังโสดอยู่นะครับก็จะมีกลุ่มๆเพื่อนกันหรือว่าคนแนะนำกันหรือว่าไปชอบไปถูกอกถูกใจกับคนในแวดวงเพื่อนฝูงนี่แหละครับไม่ได้ไปไหนไกลนะครับแล้วก็มีโอกาสพบเจอกันด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่การันตีอะไรได้มากมายนักนะครับในเชิงความสัมพันธ์ส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ขึ้นขึ้นลงลงอาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรนะครับแต่มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอไปได้อยู่นะครับคำว่าไม่ราบรื่นคืออาจจะทะเลาะกันบ้างนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวแย่กันบ้างเดี๋ยวไม่พอใจกันบ้างเดี๋ยวงอนกันบ้างอย่างนี้เป็นต้นครับ มาที่วันถัดมาครับคือวันพฤหัสบดี ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับการงานเชิงการช่วยเหลือการติดต่อสื่อสารการประชาสัมพันธ์งาน support ต่างๆทั้งมวลไปได้ดีธุรกิจการค้านะครับที่เป็นงานเชิงบริการการค้าหรือว่าการติดต่อสื่อสารก็ไปได้ดีเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของการเงินมีความคล่องตัวมีโชคลาภการเงินที่ดีครับและมักจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างด้วยนะครับเรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักกำลังมาเยือนนะครับกับความรักครั้งใหม่กับคนใหม่ๆกับคนที่ถูกอกถูกใจส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วครับต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเวลาแล้วก็ความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันครับ มาที่วันถัดมาคือวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับ การงานอยู่ในเกณฑ์ปานกลางทำไปตามกิจวัตรหน้าที่ประจำวันนะครับ จะไม่ค่อยยุ่งยากวุ่นวายซับซ้อนอะไรมากมายนัก ส่วนในเชิงการค้าและธุรกิจนะครับ ก็อาจจะดูนิ่งไปนิดนึงนะครับ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหมายมั่นปั้นมือตั้งใจไว้ว่าต้องขายให้ได้มากนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ตามเป้าแต่มันก็ยัง อยู่ในระดับที่ ค่าเฉลี่ยปานกลางอยู่นะครับ เรื่องของการเงินก็มีโชคลาภการเงินที่ดีและมีการหมุนเวียนการเงินที่คล่องตัวครับ เรื่องของความรักต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งกับเพศตรงข้ามกับคู่ครองกับคนรักแล้วก็กับคนใกล้ตัวด้วยครับ มากันที่วันถัดมาครับคือวันเสาร์ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ดวงการงานนะฮะสิ่งหนึ่งที่ต้องระลึกไว้เสมอเลยคือไม่ว่ามีงานอะไรเข้ามาก็ตามให้รีบทำให้เสร็จนะครับ อย่าผัดวันประกันพรุ่งเพราะว่าอาจจะส่งผลเสียหายได้ ส่วนคนที่เป็นหัวหน้าเป็นนักปกครองเป็นนักบริหารมีลูกน้องบริวารต้องระมัดระวังเรื่องของลูกน้องบริวารให้ดีนะครับ เพราะว่าอาจจะมีความเข้าใจผิดกันบางอย่างส่งผลกระทบถึงหน้าที่การงานได้นะครับ การค้าธุรกิจก็ยังพอไปได้แบบเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ เรื่องของการเงินนะครับ มีเรื่องของการเงินภาระค่าใช้จ่ายหนี้สิน ที่ให้ห่วงให้กังวลนะครับ จึงเหมือนกับขาดสภาพคล่องไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าจะไม่นานนะครับ จะมีทางออกทางแก้ไขปัญหาด้านการเงินได้ เรื่องของความรักก็มีโชคเข้ามาครับ คนที่ยังโสดและคนที่ไม่โสดนะครับ ก็จะมีดวงความรักที่ดีและโดดเด่นทั้งคู่เลยนะครับ มาที่วันถัดมาคือวันอาทิตย์ครับ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ การงานจะเน้นงานเชิงช่วยเหลือ งานเชิง support องค์กร แล้วก็เพื่อนร่วมงานเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้ทำเชิงนี้อาจจะถูกไหว้วานหรือว่าถูกร้องขอให้ไปช่วยเหลืองานของคนอื่นก็ได้นะครับ อีกด้านหนึ่งงานเชิงบริการนะครับ งานเชิงเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ก็ไปได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ในเชิงธุรกิจแล้วยังไม่ค่อยดีสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ แล้วก็เรื่องของการเบิกจ่ายเงินการรับเงินพวกนี้นะครับ เรื่องของคำสัญญาต้องดูให้ดีครับ เรื่องของการเงินบริหารจัดการส่วนตัวถือว่าไปได้ดีมีความมั่นคงอยู่ในระดับที่ดีใช้ได้เลยทีเดียวครับ และมักจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบตัวครับ เรื่องของความรักนะครับ ยังมีเรื่องของความคิดทัศนคติบางอย่างที่ยังไม่ค่อยตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของอีโก้ความเชื่อมั่นในตัวเองที่สูงเกินไป แล้วก็การไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่น จะส่งผลถึงเรื่องความสัมพันธ์ครับ เอาละครับผ่านกันไปแล้วกับดวงทั้งเจ็ดวันนะครับ